คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะดูหนังเต็ม ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและสตรีมีครรภ์หรือคนชราที่มีอาการทางหัวใจ ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ ผู้ชมที่อยู่คนเดียวอย่างอ้างว้าง แนะนำให้หาหมอนข้างมากอดไว้ คนที่มีคู่กรุณากอดแฟนของคุณไว้ให้แน่นๆ ขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังกันอย่างเป็นสุข ขอบคุณครับ
บ้านเฮี้ยนวิญญาณโหด เปิดเรื่องมาที่บ้านหลังหนึ่งที่กำลังเปิดเพลงระงมไปทั่วบ้าน ขณะนั้นเลสมานาชายที่กำลังตกอับถึงขั้นสุดก็กำลังรอใครสักคนด้วยอาการใจจดใจจ่อก่อนจะมีเสียงเคาะที่ประตูหน้าบ้าน ซึ่งพอเขาเปิดประตูออกไปเขาก็ได้เจอกับแม่มดมืดคนหนึ่งที่เขาได้นัดมาทำพิธีบางอย่างในบ้าน โดยในตอนแรกเขานั้นบอกให้เธอขึ้นไปทำพิธีข้างบนเพราะมีพื้นที่ที่กว้างแต่ทว่าเหมือนเธอจะรู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่างอยู่ที่ห้องใต้ดินเธอจึงเลือกที่จะใช้ห้องนั้นในการทำพิธี แล้วเธอจึงได้เริ่มทำพิธีโดยเธอเริ่มโปรยผงขาวลงบนพื้นอักขระวงกลมพร้อมกับร่ายคาถาบางอย่างและได้หยิบเอาหัวแพะที่เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของซาตานมาวางไว้ตรงกลาง แล้วสักพักเธอก็ได้ถามถึงของบางอย่างที่เธอได้ขอเขาไว้ในการทำพิธีซึ่งนั่นก็คือเส้นผมของคนที่เขาจะสังเวยดวงวิญญาณให้กับปีศาจ แต่ทว่าพอเธอรับมันไปเธอก็ได้ใช้ทิชชู่หอมและหย่อนลงไปในปากของเธอจนมันทำให้เขานั้นรู้สึกอึ้งๆกับภาพที่ได้เห็นอยู่ไม่น้อย จากนั้นเธอก็ได้ดึงเส้นผมจากศีรษะของเธอออกมาพันไว้ที่นิ้วชี้และได้ยื่นให้เขากินเข้าไปซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นรู้สึกว่าพิธีกรรมของเธอนั้นมันดูแปลกๆอีกทั้งเธอก็ยังหยิบเงินค่าจ้างของเธอไปเผาทิ้งต่อหน้าเหมือนกับว่าเธอนั้นไม่ต้องการเงินเป็นของแลกเปลี่ยน และเพียงครู่เดียวเธอก็ได้ดึงมือเขาและใช้มีดกรีดให้เลือดหยดลงบนอักขระมันก็เลยยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าพิธีกรรมของเธอนั้นบ้าบอและหลอกลวง แต่แล้วในจังหวะที่เขานั้นหันหลังและกำลังจะเดินกลับออกไปเลสมานาก็ได้รู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่างซึ่งพอเขาหันกลับไปมองที่เธอเขาก็พบว่าร่างของเธอในตอนนี้ได้ลอยขึ้นมาเหนือพื้นพอเห็นแบบนั้นเขาก็ได้คุกเข่าลงต่อหน้าเธอและพูดออกมาว่าเขาเชื่อแล้วเขานั้นเชื่อเธอแล้วและสาบานว่าจะเป็นบริวารของท่าน พอสิ้นประโยคนั้นก็ได้เกิดลมกรรโชกขึ้นก่อนจะพบว่ามีเงินจำนวนมากที่ปลิวว่อนไปทั่วห้องซึ่งมันทำให้เขานั้นยิ้มออกอีกทั้งหัวแกะที่แม่มดมืดนำมาใช้ประกอบพิธีในตอนนี้มันก็ได้กลับมามีชีวิตและร่างกายอีกครั้ง แล้วแม่มดมืดก็ได้บอกกับเลสมานาว่าจงจำเอาไว้ท่านผู้นั้นได้ตอบรับคำสาบานของเขาแล้วและให้เขานั้นกลับออกไปเพราะกำลังมีความมั่งคั่งอีกมากมายรอเขาอยู่ หลังสิ้นประโยคนั้นเขาก็ได้หอบเงินจำนวนมากมายกลับออกไปด้วย และจากนั้นเป็นต้นมาเลสมานาก็เริ่มประสบความสำเร็จในทุกๆด้านและร่ำรวยขึ้นและกลายเป็นเจ้าสัวในชั่วข้ามคืนแล้วเขาก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออินตันและมีลูกสาวด้วยกันชื่อว่าอันฟี แต่แล้วผ่านไปไม่นานนักภรรยาของเขาก็ได้เสียชีวิตลงโดยในเนื้อหาข่าวได้บอกว่าเธอนั้นฆ่าตัวตาย และหลังจากนั้นไม่นานเจ้าสัวเลสมานาก็ได้แต่งงานใหม่กับอดีตนักแสดงสาวคนหนึ่งที่ชื่อลักษมี และมีลูกด้วยกันสามคนซึ่งประกอบด้วยลูกสาวคนโตมายาลูกชายลูเบนและน้องสาวคนเล็กนาราแต่ทว่าอยู่ดีๆกิจการของเลสมานาก็เริ่มถดถอยและล้มละลายลงกระทันหันอย่างน่าตกใจ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมายังอันฟีลูกสาวคนแรกของเลสมานาที่เธอนั้นถูกพ่อทอดทิ้งเพื่อไปแต่งงานใหม่กับอดีตดาราสาว ซึ่งหลังจากแม่ของเธอได้ตายไปเธอก็ต้องดิ้นรนใช้ชีวิตคนเดียวลำพังเรื่อยมา แล้วสักพักก็ได้มีโทรศัพท์จากโรงพยาบาลโทรเข้ามาหาเธอซึ่งทางโรงพยาบาลได้โทรมาแจ้งเธอว่าในตอนนี้พ่อของเธอได้ป่วยหนักอย่างน่าประหลาดและไม่มีการตอบสนองใดๆถึงกับเข้าห้อง ไอ ซี ยู ทางโรงพยาบาลจึงอยากให้ลูกๆหลานๆนั้นเข้ามาหาเขาเพื่อที่จะได้ทำใจไว้ก่อน และพออันฟี่ไปถึงเธอก็ได้เจอเข้ากับพวกลูกๆของลักษมีและแฟนของลูเบนที่ชื่อลินลี่อยู่ด้วยซึ่งเธอเองนั้นก็รู้สึกไม่ชอบพวกลูกๆของลักษมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนื่องจากพ่อของเธอได้ทิ้งเธอและแม่ไปเพื่อไปอยู่กับครอบครัวใหม่ซึ่งก็คือพวกเขาเหล่านั้น พออันฟี่ได้เจอกับพ่ออีกครั้งหลังจากที่เธอไม่ได้เจอมากกว่าสิบปีหลังจากแม่ตายขณะนั้นพ่อของเธอก็มีสภาพที่แย่มากแล้วเธอก็ได้พูดกับพ่อว่าเธอน่าจะดีใจซะด้วยซ้ำที่ได้เห็นพ่อที่อยู่ในสภาพแบบนี้นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเวรกรรมนั้นตามสนองและได้พูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าพ่อนั้นเป็นคนที่ทิ้งแม่และเธอไป อีกทั้งภาพก็ยังเผยให้เห็นรอยแผลเป็นที่อยู่ที่แขนขวาของอันฟี่เหมือนกับว่ามันมีอดีตอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับรอยแผลเป็นนั้น แล้วสักพักไฟในโรงพยาบาลก็ได้ดับลง แล้วจู่ๆพ่อของเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาจับแขนเธอเอาไว้พร้อมกับมองไปยังบางอย่างที่ทำให้พ่อของเธอนั้นมีอาการหวาดกลัว ซึ่งพออันฟี่หันมองตามไปเธอก็ได้เจอกับเงาตะคุ่มตะคุ่มของฝ่ามือและเล็บที่เรียวยาวก่อนจะปรากฏปีศาจที่มีรูปร่างหน้าตาน่ากลัว มันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเธอไกลๆแล้วก็ได้หายไป และเพียงครู่เดียวมันก็ได้มาโผล่ที่เตียงด้านหลังและจับแขนของเธอเอาไว้ จนมันทำให้อันฟี่ถึงกับดิ้นและใช้มือปัดป้องตัวเองเอาไว้ก่อนที่เธอจะสะดุ้งตื่นขึ้นจากภวังค์แล้วเธอก็ได้พบว่าทุกอย่างรอบๆตัวของเธอนั้นยังคงเป็นปกติดี แต่ในขณะนั้นเองจู่ๆพ่อของเธอก็ได้ฟื้นขึ้นมาและร้องเรียกชื่อเธอพร้อมกับพุ่งเข้าบีบคอเธอแต่โชคยังดีที่คนอื่นๆได้เข้ามาเห็นและได้ช่วยเธอเอาไว้ แต่สภาพของพ่อที่เหมือนคนขาดสติอีกทั้งก็ยังมีเลือดที่ไหลออกมาจากปากจำนวนมากมันก็ทำให้อันฟี่แทบช็อกและยืนตัวเกร็งทำอะไรไม่ถูก ในคืนนั้นภาพความทรงจำของอันฟี่ในวัยเด็กก็ได้ปรากฏขึ้นในฝันของเธอเธอได้เห็นแม่ของเธอที่เพิ่งเดินยิ้มออกไปจากห้องไม่นานและได้ถูกอะไรบางอย่างเข้าโจมตีจนเธอนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นและพบว่ารูปถ่ายของเธอและแม่นั้นได้หล่นลงพื้นแตก ในวันต่อมาอันฟี่ก็ได้เดินทางกลับมายังบ้านเก่าของพ่อที่ในตอนนี้มีสภาพเป็นบ้านร้างห่างไกลผู้คน เธอได้เดินสำรวจไปยังรอบๆบ้านและหวนคิดถึงความทรงจำดีๆในอดีต แต่มันก็มีของบางอย่างที่อยู่ภายในบ้านที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกหวาดกลัวอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายและถูกติดยันพร้อมกับล็อกเอาไว้แน่นหนาเหมือนกับต้องการขังหรือสะกดอะไรบางอย่างที่เลวร้ายไว้ในนั้น จากนั้นเธอก็ได้ขึ้นไปยังชั้นบนของบ้านและได้เข้าไปยังห้องนอนของเธอ และสักพักเธอก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนเข้ามาในบ้านซึ่งพอเธอลงมาดูเธอก็เจอเข้ากับลักษมีและลูกๆที่กำลังเดินเข้ามาในบ้าน ลักษมีนั้นได้พูดบ่นออกมาลอยๆว่าเธอจะขายบ้านโกโลโกโสหลังนี้ก่อนที่ราคามันจะตกและเอาของที่พอมีราคาไปขาย พออันฟี่ได้ยินดังนั้นเธอจึงได้เดินออกมาพบกับพวกเขา หลังจากนั้นเธอและพวกเขาก็ได้มานั่งคุยกันอยู่ที่โต๊ะแล้วเธอกับลักษมีก็ได้ปะทะคารมกันจนอันฟี่เริ่มพูดจาไม่ให้เกียรติโดยเธอบอกว่าพ่อได้นำเงินไปปรนเปรออดีตดาราดังซึ่งเธอก็หมายถึงลักษมี จนลักษมีที่โมโห จึงได้ลุกขึ้นไปตบหน้าอันฟี่ไปหนึ่งฉาดแล้วอันฟี่จึงได้เดินกลับขึ้นห้องของเธอไประหว่างนั้นรูเบนที่รู้สึกไม่ค่อยดีเพราะเขาคิดว่าแม่ของเขานั้นทำรุนแรงเกินไปเขาก็เลยตามขึ้นมาปลอบใจอันฟี่และพยายามที่จะญาติดีกับเธอ แต่แล้วก็ต้องถูกขัดจังหวะเมื่อรูเบนนั้นถูกมาย่าเรียกลงไปอย่างด้านล่างซึ่งมาย่าต้องการให้รูเบนช่วยเปิดห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายให้ ซึ่งในขณะนั้นอันฟี่ก็ได้เดินไปยังห้องของพ่อและเข้าไปเดินสำรวจก่อนที่เธอจะเจอเข้ากับร่องรอยอะไรบางอย่างและค้นพบกุญแจดอกหนึ่งเข้าจนได้เปิดเข้าไปยังห้องลับอีกห้องหนึ่งด้านใน ก่อนที่เธอจะเจอเข้ากับสิ่งของมากมายที่ใช้ในการบูชาซาตาน อีกทั้งเธอก็ยังเจอเข้ากับรูปของเธอบนโต๊ะทำพิธีมันจึงทำให้เธอนั้นรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก และในเวลาเดียวกันมาย่าก็ได้ดึงยันที่ติดประตูห้องใต้ดินออกก่อนที่รูเบนจะเข้าไปใช้ค้อนพยายามงัดและเปิดประตูนั้นออกมา ซึ่งพอประตูนั้นได้ถูกเปิดออกพวกเขาก็สัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่างลอยพุ่งออกมาและลอยผ่านพวกเขาไป แล้วภาพก็ได้ตัดมายังโรงพยาบาลที่เลสมานาพักรักษาตัวอยู่ แต่แล้วจู่ๆเขาก็เกิดอาการผิดปกติเหมือนมีบางอย่างที่ติดคอเขาอยู่ ซึ่งพอเขาได้ดึงมันออกมาก็ปรากฏเป็นเส้นผมของผู้หญิงที่ยาวจนเส้นผมนั้นมันได้เข้ารัดคอและใบหน้าของเขาจนเขานั้นเสียชีวิตในทันที เหมือนกับว่าปีศาจร้ายที่ถูกจองจำและได้ถูกปล่อยออกมามันจึงกลับมาจัดการกับคนที่สะกดมันเอาไว้เป็นรายแรก จากนั้นภาพก็ตัดกลับมายังครอบครัวของลักษมี ลักษมีได้บอกให้รูเบนลงไปสำรวจยังห้องใต้ดิน แต่ทว่าอันฟี่ก็ได้เข้ามาห้ามพวกเขาเอาไว้เพราะเธอรู้สึกว่าบ้านหลังนี้นั้นมันมีอะไรที่แปลกๆแต่ในฝั่งของลักษมีก็ไม่เชื่อถึงแม้ว่าอันฟี่จะบอกให้ทุกคนขึ้นไปดูหลักฐานยังห้องข้างบนพร้อมๆกับเธอ แต่ในจังหวะนั้นเองนาร่าก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่กำลังค่อยๆคลืบคลานขึ้นมาจากห้องใต้ดินและได้เข้ากระชากขาของลักษมีจนต้องล้มลงก่อนที่มันจะพยายามลากเธอลงไปยังห้องใต้ดิน โดยในจังหวะนั้นรูเบนและอันฟีก็ได้เข้ามาช่วยดึงแขนของลักษมีเอาไว้แต่พวกเขาก็สู้แรงของปีศาจไม่ไหวจนลักษมีนั้นถูกดึงลงไปยังห้องใต้ดิน แล้วสักพักก็ได้มีเสียงอื้ออึงดังขึ้นมาอันฟี่ที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงพยายามบอกให้ทุกคนถอยห่างออกจากห้องใต้ดินนั้น แต่มันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะมาย่าที่เป็นห่วงแม่มาก็ได้ไปยืนจ่ออยู่ที่ทางลงจนฉะนั้นโดนลักษมีที่ถูกปีศาจเข้าสิงกระโจนเข้าใส่ ลักษมีในตอนนี้ได้กลายไปเป็นปีศาจร้ายที่หมายจะเอาชีวิตพวกเขามันได้เข้าจู่โจมมาย่าและกัดแขนของเธอจนเป็นแผลเวอะหวะ อันฟี่ที่เห็นดังนั้นเธอจึงวิ่งเข้าไปใช้ค้อนหวดไปที่หัวของมันก่อนที่มันจะนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่แค่นั้นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้เพราะมันได้ฟื้นกลับคืนมาและได้ดึงค้อนที่คาอยู่ที่หัวออกและหันจ้องเล่นงานพวกเขาต่อด้วยท่าทางที่น่ากลัว มันได้ลอยขึ้นเกาะบนผนังและได้พูดออกมาว่าความมั่งคั่งร่ำรวยต้องแลกมาด้วยดวงวิญญาณ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่พ่อของพวกเขาได้ทำสัญญาไว้กับปีศาจนั่นเอง จากนั้นมันก็ได้พุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างบ้าคลั่งก่อนที่มันจะกระโจนออกจากบ้านไป แล้วรูเบนจึงได้ดันเปียโนไปปิดประตูห้องใต้ดินเอาไว้ ระหว่างนั้นอันฟี่ก็ได้ทำแผลให้กับมายา แล้วจู่ๆนาร่าก็บังเอิญไปเจอเข้ากับตุ๊กตาวูดูตัวหนึ่งที่ตกอยู่เธอจึงได้เก็บมันมาแต่มาย่าก็ได้บอกให้ทิ้งมันไปเพราะมันดูน่ากลัวและสกปรกซึ่งอันฟี่ก็ได้ขอเก็บตุ๊กตาตัวนั้นเอาไว้แทน ในสถานการณ์ที่คับขันแบบนั้นซ้ำร้ายรถที่ขับเข้ามาก็ยังใช้การไม่ได้โดยมีเพียงโทรศัพท์ของรูเบนที่ยังพอใช้งานได้อันฟี่จึงได้บอกให้เขานั้นโทรแจ้งตำรวจแล้วเธอก็ได้บอกว่าเธอคงรอความช่วยเหลือแบบนี้ต่อไปไม่ได้เนื่องจากต้องรีบพามาย่าที่บาดเจ็บไปรักษาโดยด่วนเพราะไม่แน่ว่าแผลนั้นอาจจะติดเชื้อก็เป็นได้ เธอจึงบอกว่าถ้าหากเดินตรงออกไปจากบ้านสักระยะก็จะเจอเข้ากับหมู่บ้านซึ่งเธอนั้นจะพามาย่าไปรักษาที่นั่น และถึงแม้ว่ารูเบนนั้นจะไม่เห็นด้วยแต่เพื่อรักษาชีวิตมาย่าเอาไว้เขาจึงยอมให้อันฟีเดินพามาย่าฝ่ากลางสายฝนออกไป แต่ในระหว่างนั้นพวกเธอก็โดนลักษมีที่โดนปีศาจเข้าสิงพยายามที่จะเข้าเล่นงานพวกเธอ โดยในขณะนั้นเองอันฟี่ก็ได้หยิบค้อนขึ้นมาเตรียมเอาไว้ แต่แล้วมาย่าก็ได้สังเกตเห็นสมุดเล่มหนึ่งในกระเป๋าของอันฟี่ซึ่งพอเธอเปิดสมุดเล่มนั้นดูเธอก็ได้พบกับความจริงที่ว่าอันฟี่นั้นเคยโกรธและเกลียดครอบครัวของมายามาที่ได้พรากพ่อของเธอไปจนเธอได้ทำสมุดเล่มนั้นขึ้นมาเพื่อบันทึกถึงความเป็นไปของครอบครัวมายาและระบายสิ่งที่อัดอั้นตันใจของเธอลงไปในนั้น ซึ่งมันทำให้มาย่าเข้าใจไปว่าอันฟี่นั้นคงประสงค์ร้ายกับครอบครัวของเธอมาโดยตลอดและถึงแม้ว่าอันฟี่จะพยายามบอกให้มาย่านั้นใจเย็นๆแต่มาย่าก็ไม่ฟังอีกทั้งก็ยังคิดไปว่าที่อันฟี่พาเธอฝ่ากลางสายฝนออกมาแบบนี้ก็คงจะเป็นเพราะพาเธอออกมาฆ่าปิดปากแน่ๆ พอคิดได้ดังนั้นมาย่าจึงได้วิ่งหนีอันฟี่ไปโดยไม่ฟังคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น ในฝั่งของรูเบนที่ในตอนนี้คิดหนักว่าจะโทรหาตำรวจดีหรือเปล่าเพราะด้วยความที่เขาที่มีแม่เป็นอดีตดาราดังก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องจนต้องตกเป็นข่าวเขาจึงได้ตัดสินใจโทรหาลิลลี่แฟนสาวและบอกให้เธอขับรถเข้ามารับพวกเขา แต่หลังจากที่เขาได้ส่ง location ไปแล้วโทรศัพท์ก็เกิดแบตหมดไปในทันที และสักพักอันฟี่ก็ได้เดินกลับเข้ามาในบ้านและได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องสมุดความเกลียดชังของเธอให้รูเบนฟังว่าในตอนนั้นเธอเพียงแค่ต้องการบางสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเธอและเธอก็ไม่ได้ประสงค์ร้ายหรืออยากจะทำร้ายใครในครอบครัวของเขาเลย แล้วรูเบนจึงได้ถามถึงมายาว่าเธอนั้นจะปล่อยให้มาย่านั้นอยู่ข้างนอกแบบนั้นหรอ ซึ่งอันฟี่ก็ได้บอกว่าถ้าหากเช้าแล้วเราจะออกตามหามาย่าดูอีกที แต่ระหว่างนี้เธอก็อยากจะให้รูเบนนั้นดูของอะไรบางอย่างในห้องลับ ซึ่งพอรูเบนได้เห็นเขาก็เข้าใจได้ทันทีว่าพ่อของพวกเขาและเธอนั้นไม่ใช่คนดีและที่พ่อได้แต่งงานกับแม่ของทั้งคู่ก็เป็นเพราะการทำของใส่ทั้งนั้น แล้วอันฟี่ก็ได้เจอเข้ากับรูปของปีศาจที่พ่อของเธอได้วาดเอาไว้พร้อมกับสัญลักษณ์ยันสะกดที่เคยแปะไว้ที่ประตูชั้นใต้ดิน ซึ่งมันทำให้พวกเขานั้นเข้าใจว่าพ่อได้พยายามสะกดปีศาจตัวนั้นเอาไว้ และเมื่ออันฟี่ยิ่งค้นเธอก็ยิ่งเจอเข้ากับหลักฐานอ้างอิงมากมายที่เกี่ยวกับแม่มดมืดและปีศาจร้าย โดยว่ากันว่าแม่มดมืดนั้นจะอุทิศชีวิตของตนเองเพื่อเป็นสนมของปีศาจและจนกว่าวันโลกาวินาศจะมาถึงพวกนางก็จะได้รับพลังอันเหนือธรรมชาติ ซึ่งพ่อของพวกเขานั้นก็ได้ไปข้องเกี่ยวกับแม่มดมืดในช่วงชีวิตที่ตกต่ำและอับจนหนทางไปในทุกๆด้านโดยการขอให้ชีวิตกลับมามีความมั่งคั่งร่ำรวยแต่ทว่ามันก็จะต้องแลกมาด้วยดวงวิญญาณของคนใกล้ตัว แล้วสักพักในขณะที่รูเบนกำลังสงสัยว่าแม่มดมืดนั้นอาจจะยังอยู่ในห้องใต้ดินจู่ๆอันฟี่ก็ได้เป็นลมไป จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาอย่างมายาที่กำลังหลบอยู่ที่หลังต้นไม้ต้นหนึ่งก่อนที่เธอจะได้เจอเข้ากับแม่ในร่างปีศาจที่โผล่ออกมาอย่างน่ากลัวและได้พุ่งเข้าทำร้ายเธอ แต่ในที่สุดมาย่าก็ได้ขับไล่ปีศาจที่สิงร่างแม่ออกไปจนได้แต่เธอก็ต้องทำให้แม่ของเธอนั้นตายไปด้วยจนมันทำให้เธอนั้นเริ่มเสียสติ และปีศาจที่ออกจากร่างของลักษมีก็ได้ล่องลอยกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งและได้เข้าห้องไปหานาร่าที่กำลังนอนอยู่ก่อนที่มันจะได้เขย่าเตียงของเธอขึ้นอย่างแรงจนนาร่าจะต้องก้มลงมองดูใต้เตียงซึ่งเธอก็ไม่พบอะไร แต่แล้วในจังหวะที่เธอกลับขึ้นมาปีศาจก็ได้เข้าหลอกหลอนเธอจากทางด้านหลัง จนทำให้นาร่านั้นส่งเสียงกรีดร้องดังขึ้นแล้วอันฟี่และรูเบนที่ได้ยินเข้าจึงได้รีบวิ่งเข้ามาหาในทันทีและเมื่อพวกเขาเข้าห้องมาพวกเขาก็ได้พบว่านาร่านั้นถูกปีศาจดึงเอาไว้ใต้เตียงพวกเขาจึงพยายามที่จะช่วยดึงนาร่าออกมาก่อนที่อันฟี่จะได้ประจันหน้ากับปีศาจตัวนั้นเข้าจังๆจนเธอนั้นเป็นลมและระลึกขึ้นได้ว่าปีศาจตนนั้นนั่นเองที่มาพรากแม่ของเธอและเอาดวงวิญญาณของแม่เธอไป ซึ่งบาดแผลบนแขนขวาของเธอนั้นก็เกิดขึ้นก่อนที่แม่ของเธอนั้นจะจากไป แล้วเวลาก็ได้ผ่านมาถึงในช่วงเช้าขณะนั้นลิลลี่ก็ได้ขับรถเข้ามาหารูเบนแต่ทว่ารถของเธอก็เกิดติดหล่มโคลนบริเวณทางเข้าบ้านซึ่งเธอเองก็ติดต่อรูเบนไม่ได้ แต่ในจังหวะนั้นมาย่าก็ได้เข้ามาเคาะกระจกรถและบอกให้ลิลลี่นั้นเปิดประตู แต่ทว่าลิลลี่ที่สังเกตเห็นค้อนในมือมาย่าจากกระจกมองหลังรถเธอจึงไม่ยอมเปิดประตู จนมันทำให้มาย่านั้นพังกระจกเข้ามาและได้ใช้ค้อนฆ่าลิลลี่ตายอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่เธอจะได้เดินเข้ามาในบ้านด้วยสภาพที่หม่อมแหม่มเปื้อนเลือดและอยู่ในอาการเหม่อลอย แล้วสักพักเธอก็โดนปีศาจเข้าครอบงำและได้เปิดประตูชั้นใต้ดินออกมาอีกครั้งก่อนที่เธอจะเดินลงไปยังด้านล่างและได้เจอเข้ากับตุ๊กตาวูดูที่เป็นเสมือนตัวแทนของทุกคนที่อยู่ข้างในบ้าน จากนั้นปีศาจร้ายก็ได้เข้ามาพูดเป่าหูมายาจนเธอนั้นคล้อยตามและได้ทำสัญญารับใช้ปีศาจก่อนที่ภาพจะเผยให้เห็นแม่มดมืดที่ได้ผสมร่างเข้ากับปีศาจไปแล้วในตอนนี้ แล้วมาย่าก็ได้โผล่เข้าไปหาทุกคนโดยถูกปีศาจนั้นบงการอยู่เบื้องหลัง ซึ่งมันทำให้อันฟี่นั้นสัมผัสได้และพยายามบอกกับรูเบนว่าเราจะต้องหนีออกไปจากที่นั่น แต่รูเบนก็ได้บอกว่าเขานั้นจะทิ้งแม่ไปไม่ได้อีกทั้งเขาก็กำลังรอลิลลี่ให้มารับอยู่โดยไม่รู้เลยว่าแม่และลิลลี่นั้นได้ถูกมาย่านั้นฆ่าตายไปแล้ว แต่เพียงครู่เดียวมาย่าก็ได้ชี้หน้าทั้งสองคนและบอกว่าเขาไม่ยอมปล่อยอันฟี่และรูเบนไปแน่ๆซึ่งรูเบนก็ไม่เข้าใจว่ามาย่านั้นหมายถึงอะไร และแล้วปีศาจก็ได้เข้าสิงสู่ร่างของมาย่าและพยายามที่จะเข้าทำร้ายพวกเขาทั้งหมด อีกทั้งมาย่าก็ได้บอกความจริงกับรูเบนว่าเธอเป็นคนลงมือฆ่าแม่และลิลลี่เองก่อนที่จะบอกให้รูเบนเข้าร่วมกับเธอและปีศาจเพราะเธอบอกว่าปีศาจนั้นอยากได้แค่ดวงวิญญาณของอันฟี่และนาร่าเท่านั้น แต่ทว่ารูเบนนั้นก็ไม่ยอมมายาจึงได้เข้าทำร้ายรูเบนโดยเริ่มจากการหักแขนขาของเขาที่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับตุ๊กตาวูดูที่มาย่านั้นถืออยู่จนกระทั่งรูเบนนั้นถูกมาย่าฆ่าโดยการดึงหัวของเขาขาดออก ก่อนที่เธอจะจับนาร่านั้นขังไว้ในห้องใต้ดิน ซึ่งระหว่างนั้นเธอก็ได้เข้าเล่นงานอันฟี่และได้นำร่างของอันฟี่เข้าทำพิธีสังเวยวิญญาณ แต่ก่อนนั้นมายาก็ได้ทำให้อันฟี่ได้รับรู้ความจริงจากภาพในอดีตที่เธอสร้างขึ้นให้อันฟี่ได้เห็น ซึ่งขณะนั้นอันฟี่ก็มองเห็นพ่อของเธอที่กำลังคุยกับแม่มดมืดเรื่องที่จะต้องสังเวยดวงวิญญาณของอันฟี่ไปด้วยอีกคนเจกเช่นที่เคยสังเวยดวงวิญญาณของแม่อันฟี่ไปแล้วแต่ในครั้งนั้นพ่อของเธอไม่ยอมและได้นำเส้นผมของคนอื่นมาให้แทนแต่ทว่าแม่มดมืดก็จับได้จนในจังหวะนั้นเองเลสมานาก็ได้ตัดสินใจใช้มีดแทงไปยังแม่มดมืด แต่ก่อนที่แม่มดมืดจะตายเธอก็ได้ดึงผมของเขาและยัดเข้าไปในปาก ซึ่งนั่นมันจึงทำให้เขานั้นถูกปีศาจเข้าทวงดวงวิญญาณและได้เอาชีวิตของเขาไปถึงแม้ว่าเขาจะพยายามสะกดปีศาจร้ายและฝังแม่มดมืดเอาไว้ในห้องใต้ดินก็ตาม จากนั้นมายาที่ถูกปีศาจเข้าสิงก็จะเข้ามาเอาดวงวิญญาณของอันฟี่โดยนำตุ๊กตาวูดูของอันฟี่มาทิ่มแทงด้วยตะปูให้เธอเจ็บปวด ขณะนั้นอันฟี่ก็พยายามที่จะเตือนสติมายาแต่มันก็ไม่สำเร็จและได้เดินเข้าเล่นงานเธอต่อ แล้วสักพักอันฟี่ก็ได้หัวเราะขึ้นเหมือนคนบ้าจนมายาจะต้องเข้ามาถามเธอใกล้ๆว่าเธอนั้นหัวเราะอะไร ซึ่งอันฟี่นั้นก็บอกว่าเธอนั้นหัวเราะมายาว่าถึงขนาดนี้แล้วเธอก็ยังคงเสแสร้งอยู่ โดยมายาไม่รู้เลยว่านั่นมันเป็นแผนของอันฟี่เพื่อจะชิงเอาตุ๊กตาวูดูที่เป็นตัวแทนของมายาไป แล้วอันฟี่ก็ได้ขว้างมันลงไปในเปลวไฟที่กำลังลุกโชนอยู่มันจึงทำให้ร่างของมายาต้องถูกเปลวไฟเผาไหม้จนดำเป็นตอตะโก แต่ทว่ามันก็ยังไม่สามารถทำลายปีศาจและแม่มดมืดได้แล้วมันก็ได้ขังเธอเอาไว้ในห้องใต้ดิน และในจังหวะนั้นเองอันฟี่จึงเริ่มคิดขึ้นได้ว่าเธอจะต้องทำลายจากต้นตอของมันซึ่งก็หมายถึงคนที่เริ่มทำสัญญากับปีศาจและคนคนนั้นก็คือพ่อของเธอเอง พอเธอคิดได้ดังนั้นเธอจึงได้ขุดร่างของแม่มดมืดขึ้นมาและกรีดเอาเส้นผมของพ่อที่แม่มดมืดได้กินเข้าไปออกมาเผาไฟ ซึ่งมันก็ได้ผลแต่ก่อนที่มันจะถูกทำลายไปมันก็ได้เข้ามาจับตัวอันฟี่ให้ลงหลุมไปพร้อมกับมัน อีกทั้งก็ยังใช้เส้นผมมัดตัวเธอเอาไว้ประจวบกับฝนที่ตกลงมาไม่หยุดซึ่งถ้าเธอขึ้นจากหลุมไปไม่ได้เธอก็คงจะต้องตายไปพร้อมๆกับศพของแม่มดมืด ทว่าจู่ๆก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเมื่อเธอนั้นมองเห็นเหมือนแม่ของเธอได้ส่งมือลงมาดึงเธอขึ้นไป แต่เมื่อเธอขึ้นมาจากหลุมได้เธอก็พบว่ามือมือนั้นเป็นมือของนาร่าที่ได้ฟื้นขึ้นมาและมาช่วยเธอเอาไว้ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้กลับออกไปจากบ้านหลังนั้นได้อย่างปลอดภัย และหนังก็ได้จบลง